สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ
เพราะว่าฟังขี้ตายบ่เสีย หาพ่อให้พ่อ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน
ไป
Official ครับพี่น้อง
เสีย คนใด หาก่อนค่ะ
นี
ประมาณหาก่อน
่พี่น้อง
สวดจัว
สาวรุ่นนี้มาแล้วพี่น้องสาวรุ่นนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง
สารุ่นนี้มาแล้วค่ะ หัวกระไดก่อนมาสดๆร้อนๆ
อืม
ไปบัดนี้ครับไปเดี๋ยวจะไปหาอีพ่อแล้ว
ยังมาหาพ่อกัน
ได้บทมาสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับพี่น้อง
ประมาณหาก่อน
อืม
โอ้โห
ไปเอาไปไว้ไว้จะตำแต่ยังเฮา
ว่าจังไหนเป็นคนปิดห้องเคลียร์ห้อง
โอ้ยสิเคลียร์มันบ่ยากดอกเอาไปไว้ซะก่อนน้องวันใหม่เอาอั่นบักกัน
พ่อก็บ่ห้ามตามใจ
ไอ้บักถั่วมาฝากพี่น้อง
พี่น้ำหวานสวัสดีครับ
พ่อก็บ่ห้ามตามใจแท้สู่แท้สุยางเก็บพลังบ่สาสิหันหน้า
นี่
ไปละห้องไป
เข้าสู่สวนลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่
มาหาครูไกลดอก
คนสุดสวยแต่มีแต่คนสุดสวย
มาหาหยังคุณแม่พาเพิ่นไปเบิ่งพุ่นแหม
แต่พลา
เอาเบิ้งแล้วนี่สิไปแล้วนี่
กำลังซ้อมพุ่นแหม สิไปแล้วบ่
ยัง
ไปแล้วสิไป
บ่
โอ้
แล้ว
ใช้ในใจนี่
บ๊ายบาย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สามสิบนี้สามสิบนี้มีอย่างครับครู
สามสิบนี้พี่น้องเขาสามารถเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ
มาลาพอกะบ่ห้ามตามใจเอ้
นะครับ มีหลากหลายให้เบิ่งหลายอันหลายอย่างทั้งสองวงนะครับทั้งวงหนึ่งและวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็
ยตามใจ ตามใจ แท้สุยาง
อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจทีมงานได้
เจ็ดพนังนี่บ่ซาสิหันหน้าเข้าสู่สวน
นะครับพี่น้องครับ ฟ้าวเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องบัตรราคาเพียง
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมี
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท
มีแต่
นะครับ
นะครับพี่น้องแล้วก็
คนสุดสดสวย
อ่าโต๊ะ
แต่ผลา
อ่า
ธรรมดานะครับ
ยังบ่ทัน
ธรรมดาตอนนี้เหลือแต่โต๊ะธรรมดาเนาะ
ใช้ใน
แม่ครับเรือธรรมดาสามพันห้า
ราคา สามพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องสามารถจองได้เด้อพี่น้อง
อ่า
มันว่ายากยากดอก
พ้อกันที่สามสิบครับ
เสียงเสียงมันคนละคีย์
สวัสดีครับบ๊ายบายครับนี่
โอเค
เอาลองว่าเบิ่งมาละมาลาพ่อกะบ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุยาง
ได้บุตรแล้วพี่น้อง
ประมาณนี้เออ
น้ำหวานวันนี้
คนละคีย์แม่นบ่
ได้บุตรแล้วพี่น้อง
เออหนูก็ว่าคีย์ของผู้หญิง
เราก็ได้บุตรลำเราก็ได้สมุด
มาลา
เล่มลำนะครับพี่น้องจักสิเป็นแบบใด
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจตามใจแท้
เฮ สุยา
ครั้งแรกนะพี่น้องครั้งแรก
งพุ่นน่ะ มาลาพ่อกะบ่ห้ามตามใจเอ
ของการลำ ลำเพลิน้
ยแท้สุยา
สิเป็นจั่งใดพี่น้องก็ฝากให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องสาวน้ำหวาน
ง เจ็ดพนังนี่บ่สาหันหน้าเข้าสู่สวน
ตอนนี้กำลังให้พ่อยุทธแบบติว
มาลาพ่อกะบ่ห้าม
เข้มๆให้
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุอย่าง
ตามใจ แท้สุยาง
แท้สุอย่าง
เจ็ดพนังบ่สาสิหันหน้าเข้าสู่สวน
เจ็ดพะนางบ่ซา
เดี๋ยวขี้ก่อนแค้นข่อยก่อน
เจ็ดพะนางบ่ซาสิหันหน้าเข้าสู่สวนลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสุดสวยแต่ผลายังบ่ทันอำนวยแต่ผลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้
สวัสดีครับเอฟ ซี
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็น
ลำใส่ลำใส่แค้นอยู่เดียวเดียว
เป็นเทื่อแรกอีหลีครับพี่น้องของของลำหวาน
ลำยากยากแต่ว่าเขียวสอนสอนผู้หญิง
อ่าที่สิได้รำ แล้วบัดนี้ถ้าเป็นผู้ชายสอนรำบัดทีนี้
ขี้ขี้มันเขาอีกขี้
ต้องเป็นผู้หญิงสอน แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือน้ำหวานอยาก
โฆษณาหลาย
อ่ามาฝากเป็นลูกเป็นเต้ากับพ่อยุทธซะก่อน แล้วก็
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจ
เบิ่ง อ่า กลอนรำให้ว่าสิเป็นไปประมาณใดจั่งซี้หั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าไก่สิพาน้ำหวานไปหาแม่ปิอยู่นะครับ
นี่ สุยาง
แม่ปิแม่รุ่งว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นได้ซ้อม ค่อยเป็นค่อยไปให้กำลังใจกันครับ
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุยาง
เออ
เจ็ดพนังบ่สาสิหันหน้าเข้าสู่สวน ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสุดสวย แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้
ใจในใจนี้อีกกี่ปีสิรอไว้เออ
อีกกี่ปี
มันว่ายากยากผู้ชาย
แม่นแล้วเนาะผู้ชายมาสอนผู้หญิงก็ธรรมดาล่ะแต่ว่าให้
สิรอ ไว้
เออ
ผู้ชายกับคิด
ให้รู้คองไปว่าสิเป็น
แต่ว่าทำนองประมาณนี้
เป็นประมาณใด
มาลาพอก็บ่ห้ามตามใจเอ้ยแท
มีไงปีมาว่าให้ฟัง
เดี๋ยวจั่งไปหาแม่ปิ
้สุยาง
แม่ปิแม่รุ่ง พี่สุไปจั่งซั้น
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ
เออ
เออ้นี่
ยแท้สุยางนี่
ถึงกับสองเสียงพี่น้องถึงกับได้เอาเสียงสอง
มันต้องเด้
อีปอเลิศเลย
มาใช้
อืมมาลาพ่อก็บ่ห้าม
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้
ตามใจเอ้
ยแท
ยแท้
้
สุยา
สุยาง
เจ็ดพนังสิบ่ซา
เจ็ดพนางบ่ซาสิหันหน้า
เจ็ดพนังสิบ่ซา
เจ็ดพนางสิบ่ซาสิหันหน้าเข้าสู่สวน
อืม
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสุดสวย แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้
เออเดี๋ยวเด้อ
อีกกี่ปี
เดี๋ยวงานบ่รู้ยังบ่ทันอำนวยให้พบใช้นะหลายนี่อีกกี่ปียังบ่ทันอำนวยให้พบใช้นะหลายนี่อีกกี่ปีต่อเลย
แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้อ๋อ
บ่บ่หน่วยบ่ต้องเรียน แน่พระลายังบ่ทันอำนวยให้พบใช้ในใจนี่อีกกี่ปียังลัง
แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้อีกกี่ปีสิรอไว้
เออเดี๋ยวแม่ปีมาลองทางซะก่อนจัง
แม่น เดี๋ยวสิพาไปหาแม่ปีดอก
จัง
มัน
เออ
ค่อยเป็นค่อยไปว่าแต่ค่อยรู้รู้
อันนี้
เออพอกับบ่ห้าม
ทำนองรู้เส้นรู้สายไป
ฟังเสียงแค้นเท่านั้นเอง
สะออนครับนางเอกใหม่พี่น้อง
ละมาลาพอกับบ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุยางเจ็ดพนังนี่บ่ซาสิหันหน้าเข้าสู่สวนลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสุดสวยแต่พลายังบ่ทันอำนวยพบชายในใจนี้อีกกี่ปีสิรอไว้
พี่น้ำหวาน
ลองเบิ่งบ่นี่ ละมาละพอกับบ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุยางลองคำดูกัน
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุยา
แท้สุยาง
ง แท้สุยาง
เออเจ็ด
เจ็ดพนังบ่สาสิหันหน้าเข้าสู่สวน
อืม
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดสวย
พี่น้อง
แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้อีกกี่ปี
สะออนครับ นางเอกใหม่นะครับพี่น้ำหวาน
สิรอไว้
ผู้เขียนก่อนก็เขียนเขินเขินมัน
มันจุดปุดบ่ มันคือลงจั่ง
บ่แม่นแล้วเขียนจุดพุดไป
ตั้งแต่ปีว่าสั่นครับ
มาลาพ่อกับบ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้สุยาง ให้มันลงนี่
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้อ่า
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ
น้ำหวานแหน่เด้อ้พี่น้องครั้งแรกของการ
ยแท้สุยาง
ตามใจเอ
รำลำเพลินเป็นจั่งใดพี่น้องติชมได้เด้อครับครั้งแรกอีห้ลีแล้วก็เทื่อแรกครับ
้ยฟังเสียงกันตามใจเอ ย
ตามใจเอ้
พี่น้อง
เอ
ยแท้สุยา
หวังว่าคือคือสิ
ง
เออ
พอเป็น
เจ็ด
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้
ไปได้อยู่ดอกครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่นะครับ
ยแท้สุยา
ฝากเบิ่งฝากแยงนำอีกจักคนแหน่เด้อพี่น้อง
ง
เออ
เจ็ดพนังบ่สาสิหันหน้าเข้าสู่สวน
อืม
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดสวย แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้อีกกี่ปี สิรอไว้
ใกล้แล้วใกล้แล้วคืออยู่
คือบ่พ้อ
คือ
อืมค่อยเป็นค่อยไป
เออ
ค่อยเป็นค่อยไปนะพ่อ
เออ
ถือว่าเร็วเด่น
แมนถือว่าเร็วอยู่ดีแมนบ่ต้น
ครับ
ที่ผ่านมาต้นไปได้เหงา กั้นสิวกันแหล่น้ำเออ
พี่น้องแต่
มาลาพอกับบ่ห้ามตามใจเอ้
พ่อยุทธก็ว่าคืออยู่พี่น้อง
ยแท้สุยางรับประมาณนี้ลูกเอา
พี่ต้นวิมลชัยก็ว่าคือพี่น้อง
เออ
ดูดูเขากันยังว่าเพี้ยนเนาะ
อ่า
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้
บ่บ่ต้องจงตามใจเอ้ย
ย ตามใจเอ้ย
แท้
แท
ยากเด้อลำ
ปล่อย
้สุย
เพิ่นเด้
เออปล่อยเสียงมาเลย
าง
อย่อมนี่กับลำเพิ่น
มาลาพอกับบ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้
อ๋อต่อกันเลยเหมือนบ่
แมน
บ่แม่นบ่แม่นง่ายง่ายเนาะพี่น้องลำเพลินนี่ลำยากแท้เดะ
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้ ยแท้สุยา
เออเอ้ยเปิดลูกข้อลูก
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้
เอ
ตามใจเอ้
เต้า
ย
ย
นะครับได้สานฝันของเพิ่น
แมน
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ
ครั้งแรกอีหลีเด้อพี่น้องครั้งแรก อ่า ผิดพ้ลาดประการใดขอโทษ
ยแท้สุ
เออ
ขออภัยหลายๆ
ยา
เปิดลูกข้อก่อนเปิดลูกข้อก่อนตามใจเอ
นะครับพี่น้องครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดี
้ย
มาลาพ่อก็บ่ห้ามตามใจเอ้ยแท้
ครับ